จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่น้องป้องปาย อุ้มก้ากับทีมหมูป่านี่ก็สิพากันมานำเสนอเฮ็ดบายศรีค่ะ ถวายปู่วันที่ 4 มื้อนี้เพิ่นกะ แม่เพิ่นก็เฮ็ดหลายแม่เด้มื้อนี้ แม่บายศรีน่ะ เบิ่งเอาเด้อจ้า งามหลาย แต่ว่าเฮ็ดเฮาก็ต้องมีอารมณ์สนุกสนานสุนทรีไปกับเพลงเด้อค่ะ ไปเบิ่งเอื้อยลาวดู ว่าเอื้อยลาวสิร้องเพลงอีหยัง แม่นบ่
จ้า มื้อนี้เอื้อยสิร้องเพลงหยังเนาะ
เอื้อยสิร้องเพลงหยังคะ
ไปตามเบิ่งเด้อว่าเอื้อยบุญสวยห้วยวังป๋าฟ้าแวบๆ ลาวสิร้องเพลงอีหยังให้ฟังค่ะ พุ้น ทางพุ้น
เออ ฮอดแล้วบ่ ฮอดคิวแล้วบ่ ฉันเองต้องถูกยาเธอกีดกัน เพราะตัวฉันมันพิการอย่างนี้ ไปรบกลับมาแขนขาไม่ดี พอเป็นนาที เชิดชายอย่างฉัน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ขอเธอต้องปล่อยฉันไว้ห่างตา
ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบ
เพราะเธอยิ้มมาหัวใจสดใส ฉันนี้อยู่ไปเปลืองน้ำเปลืองนม ใจร้าวระบม เกินกว่าจะพยาบาล
จบไป
จบแล้วล่ะ
จบแล้วค่ะ